ก็สวัสดีครับนี่ก็จะพา เดี๋ยวไปคุยกับผู้ใช้งานจริง FORD Ranger ปี 2021 นะรู้สึก 21 นะ 2.2 160 แรงม้าแรงบิด 385 นิวตันเมตรจะเป็นไง เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ตัวเล็กไปไหนอ่ะ ครับตัวนี้ก็เป็น4x4นะ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เขากันว่าครับขี่เป็นไงบ้างขออนุญาตนะพี่นะ
ครับผม
ถ่ายได้นะ <laughs> โอ้ยลื่นลื่นลื่น ก็เดี๋ยวมาคุยกับผู้ใช้งานจริงดีกว่านะเพราะรุ่นนี้เนี่ย ก็หาชมได้ยากเหมือนกันนั่นนี่ โอเค ได้นะ ก็คล้ายๆกับรถพี่เนนเราเลยนะ FORD Ranger ปี 2021 นะพี่นะ
ครับผม
ขับดีพี่ ได้นะได้นะ
ได้อยู่
ขับดีนะ
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่เขาถอยก่อน <laughs> รถเยอะวันนี้เรามาพูลวิลล่า แล้วมาพูลวิลล่านะนี่ใครที่จะพักผ่อน เสาร์อาทิตย์ นะกับครอบครัวหรือว่าของเพื่อนนะมากันได้นะนี่ นี่ก็เยอะแยะเลยนะเรามา เพื่อนของไอ้โชเฟอร์สาวเรา <laughs> เนี่ยจะไปคาเฟ่กันต่อ <coughs> พอดีพี่เขาเอา Ranger มาพอดีนะตอนเดียวกับเพื่อนสี่ล้อ
อันนี้ถอยเลยนะ
ถอยได้เลย เดี๋ยวตามคันไหนดีล่ะ เดี๋ยวถอยไปข้างหลังก่อนก็ได้พี่ นี่คือ Ranger นะตัวเนี้ยเราก็เกือบจะจัดเหมือนกันครับไม่มีรถนะส่วนลดแสนกว่า นี่พี่ทันส่วนลดแสนกว่าไหมทันใช่ไหม
ใช่ใช่
ว่าช่วงนั้นรถแสนกว่าโอ้โห รถหาไม่ได้กันเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวให้พี่เขาถอยแป๊บหนึ่งครับ นี่ใครมาพัก ก็มาได้เลยนะนี่โฆษณาให้เขาเลยขนอมถ้ามาพูลวิลล่านะสระน้ำค่อนข้างที่จะกว้างขวางสบายจริงๆแต่ว่านี่แหละลำบากกับ ถอยรถนี่แหละ ที่แคบนะนี่ แป๊บหนึ่งนะครับโคตรลำบาก ต้องถอยแบบยาวเลยทีเดียวเชียว ใครจอดก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบ มาได้นับซอยนี้ นี่เสียงเครื่องยนต์ที่คุ้นเคยนะผมก็เคยใช้เหมือนกัน FORD Ranger 2.2 นะแต่ว่าเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อนะปี 2015 นะกระจกยังไม่เป็นไฟฟ้าเลยนี่ของพี่เขาล่าสุดนะ 2021 ใช่ไหมพี่
ใช่
ส่วนลดแสนกว่านะถ้าจำกันได้รุ่นนี้ขายโคตรดี นะถามพี่เซลล์แล้วไม่มีรถน้อง <laughs> เราก็เลยแบบเอาอีซูแทน <laughs> ก็ไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่านะนี่น่าจะเห็นนะ โอเคนะนี่ตัวนี้ขับ4นะพี่นะขออนุญาตนะครับ
ขับสี่ครับผม
เคยได้ใช้แล้วเจอปัญหาอะไรไหม เจอไหมปัญหา
ปัญหา
หรือว่าไม่ค่อยได้ใช้
ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมากแฟนใช้
อ๋อแฟนใช้
ครับ
นะก็คือตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อ 2 S 4 S 4 L แต่ไม่มีดิฟล็อกนะรุ่นนี้ ใช่ไหม
ใช่ครับไม่มี diff lock
ไม่มีระบบ diff lock จะได้ระบบ limited slip มาแทน
2022มี diff lock
ใช่ ตัวใหม่นะ
ครับผม
ตัวใหม่นี่น่าจัดซะเหลือเกินพี่แต่ว่าอันนี้ก็ใช้มา ประมาณ
60,000
60,000 กิโลนะ เดี๋ยวมาคุยกันว่าเจอปัญหาอะไรบ้าง แต่ขับสี่ไม่ค่อยได้ใช้นะ ส่วนมากพี่ผู้หญิงเขาใช้
ครับผม
ใช้ดี ความรู้สึกงานขับขี่เนี่ย
ช่วงล่างดี
ช่วงนั่งดี
แต่มีปัญหาหน้าเครื่อง
อ๋อเนี่ยปัญหา เดี๋ยวปัญหาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ครับผม
เดี๋ยวไปคุยกับสมรรถนะการขับขี่เครื่องยนต์ 2.2 เนี่ยพอเพียงพอไหมประหยัดไหม ขับดีไหมนะ เอาเครื่องยนต์ก่อน เครื่องยนต์เนี่ยคิดว่าประหยัดน้ำมันไหมรุ่นนี้
ประหยัด
ประมาณกี่กิโลเมตรต่อลิตรได้ตอนในนี้บอกได้ไหม บอก
ในนี่อ่ะ5 วัน
8.5 โลลิตรเหรอ อ๋อต้อง พี่ก็เปลี่ยนยางด้วยนะเป็นยางนี่
ใช่มันจะกินกว่า
8.5 ประมาณนั้นนะพอดีกล้องก็โอ้โหเป็นอะไรวะเนี่ยกล้อง ได้8.5 โลลิตรนะเปลี่ยนยางเป็นของ Maxxis Maxxis อะไรพี่วอร์มไดไหมอะไร
ครับผม
AT นะ
ไอ้700 700
AT 700 ตัวใหม่ วอร์มได รู้สึกว่านะ ที่ผมดูข้อมูลมา ขอบ 16นะขนาดยาง
265 7 75 16
265 75 16
ครับผม
25 75 16 ยางไซส์ใหญ่นะ
ครับผม
ค่อนข้างที่จะ oversize นะครับ ผ้าใบกี่ชั้นพี่ตัวนี้
8น่าจะ8
8 ชั้นนะ
ครับ
ขับดีไหมตัวนี้เสียงดังไหมเดี๋ยวพูดเรื่องยางก่อน <laughs> เราไม่
เสียงไม่ดังเลย
เสียงไม่ค่อยดังนะ
ครับ
นุ่มดีนะ โอ้โหฟอร์ดเนี่ย ถ้าคุณได้ขับอ่ะมันเป็นรถที่แบบ ขับเองแล้วมันขับสบายนะแม้ว่าเครื่องยนต์เนี่ยก็ 2.2 นะ ก็อาจจะสู้ ค่ายอื่นได้นะได้นะ แต่ว่าความแรงนะรีโวก็ต้องยกให้ที่หนึ่ง <laughs> พอดีที่บ้านใช้รีโวอยู่นะ
ครับ
ก็ แต่ว่าเพียงพอกับการใช้งานนะพี่นะ ขึ้นเขาขึ้นอะไร ไม่อะที่ไปแบบใช้งาน
ใช้งาน ดี ไอตัวนี้จะเป็นไอพวงมาลัย
ไฟฟ้า
ครับผม
นี่พวงมาลัยไฟฟ้า
มันจะดีกว่าพวกรีโว
ที่เป็นไฮดรอลิกนะอะไรพวกนี้
ครับ รีโวอีซูพวกนี้มันจะนำหน้าไปนิดนึง
พวงมาลัยไฟฟ้า ล้ำนะครับนี่
ครับ
ระบบความอ่อนระบบความล้ำสมัยเนี่ยฟอร์ดมีมาให้ตั้งแต่ตัว 2021 แล้วนะเนี่ย ก็คือพวงมาลัย rack ไฟฟ้า เบา
ครับผม
เบาคมขับสบายนะ แม่นยำด้วย
ครับ
นี่ พูดได้เราก็เคยขับของพี่ของโชเฟอร์สาวเหมือนกันนะครับ ขับดีจริงฟอร์ดนะครับ ไปต่อไงเดียว ปัญหาแล้วกันเอาปัญหาดีกว่า ปัญหาที่เจอ นะ
ที่เจอออกมาเจอฝาหน้ารั่ว
ฝาหน้ารั่ว
ครับผม
<laughs> นี่ 2.2 นะ ไม่ใช่ 2,000 นะครับ
ครับ
ปกติต้องเครื่อง 2,000 นะพี่หน้าที่เขารั่วกัน
ครับ
2,000 ไบเทอร์โบ
2.2เยอะเหมือนกัน
รั่วเยอะเหมือนกัน
ครับผม
รุ่นใหม่นี่
รุ่นใหม่เยอะ
โอ้ฝาหน้ารั่วนะผม เออว่ะฝาหน้ารั่ว แล้วเมื่อกี้ได้คุยกับพี่ผู้หญิงว่าไปเคลมมาประมาณ3 ครั้ง
สามครั้งครั้งที่สามเปลี่ยนเครื่อง
3 ครั้ง เปลี่ยนเครื่องให้เลย
ครับ
<laughs> โอ้โห มันเป็นยังไงพี่ไออาการฝาหน้าเครื่องซีลไม่ดีหรือว่าไง
มันน่าจะเป็นที่ลายผลิตจากโรงงานครับผม
อืม
ช่วงข้อต่อระหว่างเสื้อสูบกับ ฝาหน้าแล้วก็
เสื้อ
ฝาสูบ
ก็คือ
สามตัวเนี่ยมันเป็นสามทางอยู่
ไม่อยากผู้ใช้งานจริงเลยนะเนี่ยไม่ต้องดราม่านะ <laughs> แม่งเดี๋ยวด่ากูอีก <laughs> ไม่ใช่นะคือจากผู้ใช้งานจริงก็คือ
ครับ
การประกอบของเครื่องยนต์แหละไม่ดี
ใช่ใช่
นะใช้คำนี้นะกัน
น่าจะลายผลิต
ลายผลิตไม่ดีนะครับ
บางคันก็ไม่รั่ว
บางการก็ไม่รู้แล้วแต่โชคดีโชคร้ายไป
ใช่
แปลกเหมือนกันนะมันของที่ไม่น่าจะเสียนะผมคิดว่า มันเป็นหัวใจหลักของรถยนต์เลยนะเครื่องยนต์เนี่ย แต่ว่าก็เสียแต่ก็เคลม3 ครั้งครั้งที่4เนี่ยก็เปลี่ยนเครื่องให้เลย
ครับผม
ก็ตั้งแต่เปลี่ยนมานี่โอเคเลย
โอเคไม่รั่วไม่
ไม่รู้ว่าใช้งานได้ดี แบบ ฟอร์ดเนี่ยมันดีนะเป็นรถที่ดีแต่ว่ามันจะมาเสียกับไอ้ของแบบนี้นะผมก็เจอ
ใช่ใช่
<laughs> ของจุกจิกแบบนี้
เกียร์ออโต้ก็ไปเป็นพวกออโต้กับเกียร์ ครับ
torque อะไรที่เขาขาดกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่พวกเกียร์
เราซื้อ <laughs> ใช่ผมไปดูมา เราซื้อรถมาคันแบบ ทั้งเกียร์ออโต้นะ 3,200 หรือว่า 2.0 ก็ตามนะต้องเอาไปเชื่อมที่เขาเชื่อมนะพี่นะ
ครับ
เชื่อม torque แล้ว <laughs> มันใช่เรื่องที่เราจะต้องไปเชื่อมไหมเนี่ยต้องถอดออกมานะค่าเชื่อม 5-6 พันนะที่ผมดูอู่เดียวดังๆที่เขาซ่อมกัน ก็แปลกไปเสียที่เป็นหัวใจหลักนะพวก เครื่องยนต์ เกียร์อะไรพวกนี้นะแต่ว่าอื่นๆไม่มีนะพี่นะปัญหาเจอไหม
ไม่มีไม่มี
เรื่องช่วงลงช่วงล่างสีบอดี้รถอะไรพวกนี้
ช่วงล่างหนึบหนึบหนึบกว่าพวกโตต้าอีซูพวกนี้
พี่เคยใช้แล้วเหมือนกัน
ครับ
เมื่อก่อนขับ
ผมจะขายเป็นพวกรถมือสองเต็นท์รถมือสอง
อ๋อพี่ทำรถมือสองด้วย
ครับ ไอผมไปเป็นช่างอยู่ที่เต็นท์
อีย่า ก็คือเคยได้ขับมาหลายยี่ห้อแล้วเหมือนกัน
อ่าครับผมทำทุกคันก่อนออกขาย เช็คระยะช่วงล่าง
บ้าพี่มีเต็นท์มือสองเลยน่าไปถ่ายรถโฟร์วิว ตัวใหม่ๆจังเลยนะเนี่ย
ฟอร์ดน่าจะหนึบกว่าเพื่อนแล้วก็
มันสุดยอดแล้วแหละผมว่าสปอร์ต
ระบบพวกนี้น่าจะล้ำสมัยไปกว่าพวกอีซูพวกโตต้า
เทคโนโลยีที่เขาของเขานะมันล้ำหน้าโดยเฉพาะตัวใหม่นะที่เราไปถ่ายมาตัว
ครับ
2022 น้ำหน้าจอดิจิตอล เป็นหน้าปัดอะไรพวกนี้เป็น จอยาวเลยอะนะ
แต่ถ้าเรื่องความทนทานนี่สู้โตต้าไม่ได้ สักรุ่น <laughs> ผมว่านะ
จริงนะผมว่า
ครับ โตต้านี่ใช้ดีกว่าเพื่อน
เรื่องความ
อะไรถูก
นะ
ด้วย
เรื่องความไม่จุกจิก
ใช่ใช่
พี่ทำเต็นท์มือสองแถวไหนเนี่ย
แยกตาปาน
แยกตาปาน
ครับ
รับซื้อรถมือสองด้วย
ซื้อซื้อ
ซื้อขายแล้วก็บิวรถมาขาย
ซื้อ ใช่ใช่
ผ่านแล้ววันนี้ นี่ น่าจะไปดูนะมีโฟวิว
แต่ผมเป็นช่างที่ร้านเขานะ
ตอนเดียว เอาเป็นช่างอ๋อ
ช่างครับ
ก็คือเขาซื้อรถมาแล้วก็มาซ่อม service ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้แล้วก็
ครับแต่ส่วนมากจะเป็นรถปีใหม่นะที่ร้าน
ปีใหม่ๆนี่แหละที่ผมต้องการ
ครับปีเก่าๆไม่มีครับ
รถ four wheel ได้มีนะตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้ออะไรพวกนี้มี
มี ที่เต็นท์ส่วนมากเขาจะเล่น โตต้ากับอีซู
อีซูนะ
ฟอร์ดนี่ไม่มี
น้อยเนาะส่วน
มาด้าฟอร์ด ยี่ห้ออื่นไม่มี จะเน้นในของพวกนี้
เพราะว่ามันซ่อมง่ายนะ
ไม่จุกจิก
เหมือนกับเรานี่พี่ service ที่ศูนย์ถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกเนี่ยประมาณราคาเท่าไหร่ได้พี่จำได้ไหม
จำไม่ได้ผมซื้อเป็นกิฟต์ชอย
อ๋อซื้อแพ็กเกจ
คือ ครับคือ ประมาณ5-6 ครั้งก็คือให้แฟนเข้าไปถ่ายตลอด
ก็คือเราซื้อแพ็กเกจประมาณสักกี่ปี3
ครับ
หรือ 4มันมี
สี่
อ๋อ4 ปีแล้วก็ service ได้เลย แพงไหมคิดว่า
อะไรครับ
ไอ้ที่ซื้อเนี่ย
มันก็ประมาณนั้นจะถูกกว่าที่เราถ่ายต่อครั้งครับผม
ถ้าเราเฉลี่ยเป็นครั้ง อ๋อจะถูกกว่า
ใช่ครับ
ถ้าเฉลี่ยเป็นครั้งเนี่ยตกประมาณเท่าไหร่ได้พี่หลักพัน
อันนี้ของผมซื้อสี่ครั้งนะสี่ครั้ง
ก็คือ Ford เนี่ยก็จะมีแพ็กเกจ
ครับ
เดี๋ยวนี้หลังๆอีซูเริ่มมีแล้วอีซูโตโยต้าก็เริ่มมีเหมือนกัน นะแต่ Ford เนี่ยรู้สึกว่านำเทรนอีกแล้ว <laughs> ก็คือแพ็กเกจ แบบซื้อแพ็กเกจซ่อมอะไรพวกนี้นะซ่อมบำรุงอะไรพวกนี้นะ
ครับผม
ดูข้างหน้านิดนึง ก็คือ มีนะของผมเคยใช้เนี่ยเขาก็ให้ซื้อเหมือนกันแต่ผมไม่ค่อยได้ซื้อ นะเพราะว่า ไม่รู้สิตอนนั้นเราไม่มีความรู้เรื่องรถด้วยแหละนะครับ ก็เฉลี่ยแต่ละครั้งเนี่ยประมาณสัก2-3 พัน พี่คิดว่า
ครับ
service ครั้งแรกเนี่ยโตโยต้าอีซูฟอร์ดเนี่ยคันไหนต้องใช้จ่ายมากที่สุดถ้าเหมือนเราซื้อรถป้ายแดงมาเลยเนี่ยเหมือน four wheel นะพวก four wheel เราพูดแต่
ครั้งแรก
four wheel พี่เป็นช่างด้วยเนี่ย
อาจจะโตต้ากับอีซู
น่าถูกสุดนะ
ครับ
เพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยผมเคยไปถ่าย 2.2 เหมือนกันนะขับ4ครั้งแรกเนี่ย 3,000 กว่านะหวดเข้าไป แต่ว่าต้องยอมรับว่า น้ำมันของเขาค่อนข้างที่จะดี ใช้สังเคราะห์แท้นะตัวนี้
ครับผม
5W30 นะเบอร์อื่นใช้ได้ไหมพี่นี่พี่เป็นช่างด้วยโอ้โหโคตรโชคดีเลย
เบอร์อื่นก็ใช้ได้ใช้ 10 10 30
<laughs> ได้คุยกับช่าง ใช้ได้ 10 30ใช้ได้เหมือนกัน
ครับผม
มันจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับวาล์วพี่
ไม่มี
วาล์วไอ้ตัวนี้เป็นวาล์วน้ำมัน เขาเรียก วาล์วไฮดรอลิกวาล์ว
วาไฮดรอลิกอะ ครับ
ถ้าอีซู 3,000เนี่ยยังเป็นวาล์วตั้งมืออยู่นะ รู้สึกว่า แต่คนก็รุ่นนี้แหละ รุ่น 2021 เนี่ย ผมเห็นเขาใช้กันเยอะนะ น่าจะเป็นเพราะส่วนลดด้วย <laughs> หารถกันแบบสุดยอดนะ มาขายดีรุ่นนี้ เพราะว่า Ford เพิ่งทำโฟวิน ตอนเดียวเพื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์ 2.2 เนี่ย ตั้งแต่ปี 18 นะ 18 ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมนะที่ผมดู มาได้รับความนิยมเอาช่วงท้ายๆ ช่วงจะเปลี่ยนโฉม
ครับ
ส่วนลดมา 150,000 160,000 180,000 ก็มีนะถ้าใครโชคดี
อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยรถ
ไม่ได้ใช้นะ
สวนแฟนใช้อย่างเดียว
ผู้หญิงน่าจะชอบนะเพราะว่าบมอะไรอะไรมันเบาดี
ครับ เออเขาส่งน้ำส่งอะไรด้วยทุกของทุกอะไรแบบ
ก็คือพี่ผู้หญิงเนี่ยส่งน้ำส่งของ แต่พี่เนี่ยทำอู่
ครับครับ ผมขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวไม่ค่อยได้ใช้รถ <laughs> ส่งอย่างเดียวส่ง
แล้วพูดถึงแบรนด์ Ford นิดนึงพี่จากคนใช้งาน Ford เนี่ย พูดถึงตัวรถก็แล้วกัน เนี่ย ตัวรถเนี่ยอยากส่งเสียงหรือว่าแนะนำให้เขาแบบ แนะนำเขาอะว่ายังไงดี แบบเราเป็นลูกค้าเนี่ยเราอยากได้อะไรจาก Ford การดูแลหรือว่ายังไงพวกเนี้ย
จากฟอร์ด
พี่ เหมือนกับ ปรับปรุงเรื่องผลิตภัณฑ์หน่อยอะไรพวกนี้
ใช่ใช่เขาก็ปรับปรุงมาเรื่อยทุกรุ่นนั่นแหละครับผม
ผลิตภัณฑ์ดีนะ แต่ว่า QC ไม่ค่อยผ่าน
ใช่ใช่
<laughs> แปลกฟอร์ดเนี่ยมัน ผมก็โดนนะ โดนกับตัวมัน หัวเผานะของผม Ranger นะ โดนหัวเผา
ครับ
ผมถามเลยว่า
เขาก็พยายามพัฒนามาเรื่อย
ถ้าพูดถึงการ service การดูแลรถ การเข้าใจรถ ยังสู้อีซูโตโยต้าไม่ได้
ครับ
นะ
แต่ว่าถามว่ามันมีปัญหามันมีปัญหาทุกรุ่นนะครับผม
มีนะทุกรุ่น
ครับ แต่ว่า
ยกตัวอย่างโตโยต้าล่ะ ที่พี่เคยซ่อมเคยทำรถมือสองในโตโยต้าเจอไหมปัญหาของเขาเนี่ย
โตต้า
โอ้นี่เบรกดี นี่เห็นไหม
โตต้าก็เป็น
ช่วงล่างดีชิบหาย <laughs> ปกติ
พวกไอ้
นึกไม่ออกเลยไม่ได้
ลูกปืนไดชาร์จพวกนี้ครับผมถึงระยะมันก็ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนนะ
ครับผม
ถ้าเหมือนกับเราพูดถึงรถใหม่เนี่ย เราออกรีโวใหม่มา 1-5 ปีเนี่ย คิดว่าโตโยต้าฟอร์ดเนี่ยมันความจุกจิกไปทางไหนมากกว่าพี่ ความแบบ
เรื่องจุกจิกใช่ไหม
เรื่องจุกจิกไอ้หนูเสียไอ้นี่เสียอะไรมันเนี่ย
น่าจะฟอร์ดเยอะกว่านะผมว่า
ฟอร์ดนะ มันไม่ค่อยนิ่งจอดข้างหน้าซิตี้หน่อยดิจะไปกินส้มตำ <laughs> นี่ ก็คือเป็นเต็นท์ทำเต็นท์นะ พี่มีรถโฟวินตอนเดียวหลายคันเหมือนกันนะ น่าไปถ่าย
ครับ
น่าไป ว่ะ ชอบนะเราชอบเกี่ยวกับตอนเดียวเพื่อนสีล้อแล้ว นะ
แต่ช่วงล่างฟอร์ดนี่ใช้ดี
หนึบ
ครับหนึบ
โคตรดี ตัวใหม่ก็
แต่
ดีกว่านี้อีกพี่ ผมไปขับมาแล้ว
เรื่องเครื่องเรื่องอะไรสู้ไอ้พวกรีโว
พวก
อีซูไม่ได้ครับ
ริ โออีซูไม่ได้นะ ต้องยอมเขาจริงๆเอาโอเคนะประมาณนี้แล้วกัน
แรงม้าเยอะกว่า torque เยอะกว่า
เดี๋ยวไปคุยข้างนอกกัน นี่ก็เป็น Ford Ranger ตอนเดียวครับเคลื่อน4ล้อของพี่เขานะพี่เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้ให้แฟนเขาใช้มา แต่ว่านี่แต่งก็เท่นะรุ่นนี้มันยังคงความเท่ของมันอยู่ แต่ยางเบอร์ใหญ่ก็ไม่ติดนะครับ เนี่ยก็จากผู้ใช้งานจริงนะปัญหาของพี่เขาเนี่ย ที่พบเจอก็น่าจะเป็นเครื่องยนต์ ที่ต้องเคลม นะครับ นี่รุ่นนี้ผมชอบนะรุ่นนี้ผมเคยใช้แต่ว่า เป็นขับ2นะและขับ4ก็เคยใช้เหมือนกัน ขับ4ก็ดีนะกำลังเกียร์1เนี่ยดีนะดีพอๆดีแม็กเลยใช้ได้นะซื้อมือ2รุ่นนี้ก็อาจจะหายากหน่อย นะมือ2ที่เต็นท์มีไหมพี่รุ่นนี้ ไม่มี
ไม่เล่น
ไม่เล่นเขาไม่ซื้อเข้าหรือว่า
ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อเข้า
ครับไม่เล่นฟอร์ดมาด้า
ขายยากด้วยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะ
ครับ
แต่ถ้าซื้อขับเองเนี่ย ขับดี
ครับ
โอเคนะ 2.2 160 แรงม้าแรงบิด 385 นิวตันเมตรผมว่ากำลังดีนะผมเอาทุกปาล์มขึ้นเขาแล้ว
ครับ
ใช้ได้ น้องๆอีซูนะเกียร์ slow ดี
ครับ
ปัญหา four wheel เนี่ยไม่ได้ใช้นะก็เลยไม่บอกไม่ได้ เกี่ยวกับเกียร์ four wheel
โฟวินนะโฟวิน ไม่ค่อยได้ใช้ครับผม
ไม่ค่อยได้ใช้นะนี่ก็ไม่ค่อยเจอแต่ของพี่ที่ผมไปขับเนี่ย four wheel มันหลุดเองมันหลุดเองที่ความเร็วถ้าความเร็วเกิน5 กิโลเมตรมันหลุดเอง แปลกรุ่นนี้ แต่นี่ไม่เคยเจอไม่เคยใช้
อีซูก็ชอบหลุดเหมือนกัน
อีซูหลุดเฉพาะ diff lock รู้สึกในผมใช้อยู่
อ่า เวลาลงเนินลงเขาอะไร น้ำหนักเยอะๆครับผมหลุดเหมือนกัน
อีซู ตัว
โตต้าดีกว่าเพื่อน
ใหม่ละอีซู
ครับผมตัวเก่าก็หลุด
หลุด
ครับ
ระบบการทำงานมันหลุดไปเลย
หลุดเด้งกลับ
เด้งกลับเอง
ก็คือฟรีเกียร์ว่าง
บ้าเกียร์หลุด
ครับ
นี่มีข้อมูลเหมือนกันนะก็คือ อีซูเกียร์หลุดว่ะ
แต่ไม่ทุกคันนะ
ไม่ทุกการ
ครับ
ก็เคลมได้ โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ต้องขอบคุณพี่เขาอีกทีนึงนะนี่ก็ จะได้รู้นะเป็นช่างด้วย นะครับแต่ว่าช่างขับฟอร์ดกูดู แต่ไม่ซื้อเข้า ขับดีนะครับโอเคนะประมาณนี้แล้วกันถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครใช้รุ่นนี้อยู่ลองคอมเมนต์กันหน่อยนะว่าเจอปัญหาอะไรบ้าง นะตัวใหม่ตัวเก่าคอมเมนต์กันได้นะแนะนำกันได้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม